อ้าววันนี้เป็นวันสงกรานต์ จะได้ สรงน้ำ อัฐิรูปรูปของแม่ และก็อัฐิของแม่ ของพ่อ วันนี้มีคุณแม่ จันหอมสุนิติสาร คุณพ่อกอศรีหาบท คุณแม่หนูกรศรีหาบท คุณแม่สุดารัตน์จันทรัตน์ เป็นแม่ที่ ผู้ให้ชีวิตด้วย แล้วก็เป็นแม่ที่เลี้ยงชีวิต แม่หรือ ชนนี เป็นหญิงผู้ให้ชีวิต มารดา หญิงผู้เลี้ยงชีวิต ร่างกายของข้าพเจ้านี่ได้ เติบโตมาเพราะแม่ทั้งผู้ให้ชีวิต และก็ผู้เลี้ยงชีวิต ก็ขอเอาน้ำนี่เป็นสื่อ บูชาคุณของแม่ของพ่อ มีรูป เป็นสื่อ ที่จริงไม่ไม่มีรูปก็สามารถที่จะ ระลึกถึงคุณของแม่ของพ่อได้ คุณของพ่อของแม่นี่ไม่มีวันตาย ไม่มีวันจากไป ตราบใดที่ลูกๆยังมีความกตัญญูกตเวที คือมี ความรู้คุณของผู้มีคุณ คุณก็จะไม่สูญสลายไป เพราะคุณไม่ได้อยู่ที่รูป ไม่ได้อยู่ที่อัฐิของพ่อของแม่ แต่คุณความดีอยู่ทุกสิ่งทุกแห่งอยู่ทุกแห่งหน ถ้ามีคุณธรรมคือความกตัญญูกตเวที ก็จะยังระลึกถึงคุณของพ่อของแม่อยู่ตราบนั้น วันนี้ก็อาศัยประเพณีเป็นสื่อ และก็ ใช้น้ำเป็นสื่อของประเพณีอีกทีหนึ่ง สื่อความรัก ความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ต่อผู้มีพระคุณ วันนี้ก็ได้ สรงน้ำสรงรูปสรงอัฐิ อัฐิอยู่นี่ก็มีของคุณแม่สุดารัตน์จันทรัตน์ ที่เลี้ยงชีวิตของข้าพเจ้ามา และก็คุณแม่หนูกรทั้งเลี้ยงชีวิตและก็ให้ชีวิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ได้ สรงน้ำสรงอัฐิ รดน้ำอัฐิ ให้แม่ คงไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว ขอ อนุโมทนา คลิปนี้ก็อยากจะฝากถึง ลูกๆหลานๆเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสังคมผู้สูงอายุ ตอนนี้ผู้สูงอายุเรามี ประมาณ สิบสี่ ล้านคน คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ราว หกสิบห้า ล้านคนนั้น คุณธรรมที่สำคัญที่สุดก็คือความกตัญญูกตเวที พ่อแม่เราเป็นผู้ให้ชีวิตและเลี้ยงชีวิต การป้อนข้าวไม่เพียงแต่ป้อนให้อิ่มท้อง แต่ท่านป้อนความรักความเมตตาเข้าไปด้วย จุดนี้คือจุดที่มนุษย์ ที่มีความแตกต่างจาก เอ ไอ เอ ไอ ทำงานได้ แต่ทำงานตามโปรแกรมที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ได้ทำงานโดยจิตสำนึก โดยความรู้สึก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรู้สึกที่ประกอบด้วยความรักความเมตตาความเอื้ออาทร ต่อลูกต่อสังคมต่อชุมชน วันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้